แน่นอนนะครับ ประสบการณ์ที่พระเยซูไม่อยาก พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูไปสวนที่ชื่อว่าเกสเซมาเนนะครับ เกสเซมาเนเป็นชื่อภาษาเดิมที่แปลว่าสถานที่บีบน้ำมันมะกอกนะครับ และพระเยซูเนี่ยไม่อยากไปที่กางเขนมากขนาดว่าพระคัมภีร์ใช้คำว่าล้มลงนะครับ แล้วก็พระเสโทหรือว่าเหงื่อพระเยซูเนี่ยเป็นเลือด เป็นสภาวะของคนที่อยู่ในสภาพของความกดดันที่สูงมากๆ แต่พอเราอ่านภาษาไทยนี่นะครับ ในตอนพระเยซูไปกางเขนนี่นะครับ แทบจะไม่ได้อธิบายเลยเลยว่าจริงๆเนี่ยพระเยซูโดนอะไรตอนที่พระเยซูไปที่กางเขนนะครับ เซสชันนี้นะครับจะเป็นแบ่งปันประสบการณ์ของพระเยซูที่ว่าพระเยซูจ่ายราคาอะไรให้เราบ้างนะครับ มีหัวข้อวันนี้นะครับ ชื่อคุณเคยถูกถมน้ำลายใส่หน้าหรือเปล่านะครับ มี pastor ท่านหนึ่งนะครับ ไปอยู่ดีพระวิญญาณก็เร้าใจนะครับ ให้ถวายเงินจำนวนหนึ่งซึ่งค่อนข้างมากนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดการเรื่องอาหารนะครับครับ pastor ท่านหนึ่งนะครับ ไปพระวิญญาณเร้าใจนะครับ ว่าให้ถวายเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างมากนะครับสำหรับโบสถ์โบสถ์หนึ่ง แต่โบสถ์นี้ไม่ใช่โบสถ์ธรรมดานะครับ เป็นโบสถ์ที่โจมตีคริสตจักรของอาจารย์ท่านนี้ที่ที่อาจารย์ท่านนี้เป็นศิษยาภิบาลอยู่คริสตจักรนั้นทั้งกล่าวหาใส่ร้ายนะครับ รวมถึงกระทั่งว่าอธิษฐานให้อธิษฐานให้คริสตจักรของอาจารย์นี้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าล้มลงนี่นะครับ พยายามอธิษฐานให้คริสตจักรที่อาจารย์เปิดล้มลงกล่าวหาโจมตีต่างๆ แต่พระวิญญาณบอกว่าให้ถวายเงินจำนวนซึ่งค่อนข้างมากนะครับ ไปที่โบสถ์โบสถ์นั้นนะครับ อาจารย์ก็ตัดสินใจยิงเช็คออกมาแล้วก็เขียนเช็คนะครับ ไปให้คริสตจักรที่นั่นนะครับที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้นำที่นั่นนะครับ ก็มีประชุมภายในแล้วก็ยกเช็คของผู้นำคนนี้ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าจริงๆเงินน่าจะจำนวนมาก แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่ามากสำหรับทุกๆประเทศเลยแหละนะครับ ไม่น้อยเลยนะครับ เขาบอกว่าเช็คใบเล็กๆนี้มาจากอาจารย์คนนี้ แล้วก็ทำการเยาะเย้ยถากถาง pastor ท่านนี้ที่ถวายทรัพย์ด้วยเช็คที่มีเงินค่อนข้างมากนี่นะครับ ให้กับให้กับคริสตจักรที่นั่น แทนที่จะมีใจขอบพระคุณนะครับ กลับมาพูดจากล่าวร้ายแล้วก็เยาะเย้ยต่างๆนานากับผู้นำคนนั้นที่ถวายทรัพย์เพื่อคริสตจักรนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำสิ่งที่เลวร้ายกับกับอาจารย์ท่านนี้อยู่แล้วนะครับ เหตุการณ์พระเยซูคริสต์นะครับ ตอนถูกนำไปที่กางเขนนะครับ พระเยซูนี่นะครับถูกส่ง เอ่อเขาเรียกว่าหน่วยซิลในสมัยก่อนนะครับเป็นทหารที่มาจาก Tower of Antonia หรือว่าเป็นป้อมปราการชื่อแอนโทเนียที่เป็นชื่อที่ตั้งตามมาร์คแอนโทนีที่เป็นคนที่เป็นคนรักของ คลีโอพัตราเองนะครับเป็นเพื่อนกับเฮโรดนะครับ ตรง นี้นะครับพระเยซูนี่นะครับ ตอนที่คนจะมาจับพระเยซูนี่นะครับพระเยซูพูดบอกว่าเราคือผู้นั้นที่เจ้าตามหา พระคัมภีร์บอกว่าทหารทั้งหมดเนี่ยผมว่าเดาว่าจะประมาณหลายร้อยคนนี่นะครับเป็นหน่วยซิลนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าล้มลงที่พื้นทุกคน ใครจะมาบอกผู้ประเภทแบบทำไมไม่ล้มทำไมไม่ล้มไม่อ่านพระคัมภีร์นะครับฉันเจอเรื่องการล้มลงที่พื้นมากกว่าการยกมือสรรเสริญพระเจ้าซะด้วยซ้ำแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับอยู่ดีก็มีเด็กคนหนึ่งแก้ผ้าวิ่งออกมานะครับ เขาเดาว่าน่าจะเป็นฤทธิ์อำนาจของพระเยซูนะครับที่ทำให้ทหารล้มลงที่พื้นและอะไรรู้ไหมครับและทำให้อยู่ดีเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งถูกฝังนะครับก็ฟื้นจากความตายก็เลยวิ่งออกมา หมายว่าฤทธิ์อำนาจของพระเยซูนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราวางชีวิตลงเพื่อท่านทั้งหลายหมายว่าไม่มีใครสามารถจับพระเยซูได้ถ้าพระเยซูแค่เรียกนะครับทูตสวรรค์สิบสองกองก็จะออกมาสู้รบกับคนเหล่านั้นหมายว่าพระเยซูยอมให้ถูกจับเองและเหตุการณ์ที่พระเยซูเจอนะครับทำไมพระเยซูไม่อยากเจอผมจะอธิบายแค่ท่อนสั้นๆให้ท่านฟังนะครับ ในมัทธิวยี่สิบหกข้อที่หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดนะครับแล้วเขาถมน้ำลายรดพระพักตร์พระองค์และตีพระองค์ และคนอื่นเอาฝ่ามือตบพระองค์แล้วว่าเจ้าพระคริสต์จงพยากรณ์ให้เรารู้ว่าใครตบเจ้านะครับซึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่บ้านของมหาปุโรหิตชื่อไคยาฟาสนะครับ แต่ผมจะไป ที่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับในลูกายี่สิบสองข้อหกสิบสามนะครับถึงหกสิบห้าฝ่ายคนที่คุมพระเยซูตอนนี้ทหารคุมพระเยซูไปใช่ไหมครับก่อนที่จะไปถึงบ้านคายาฟาสก็คือว่ามีเหตุการณ์นี้ก่อนคือทหารกับพระเยซู ฝ่ายคนที่คุมพระเยซูก็เยาะเย้ยโบยตีพระองค์และเมื่อเอาผ้าผูกปิดพระเนตรพระองค์แล้วเขายิ่งตบพระพักตร์พระองค์ถามว่าจงพยากรณ์เถิดว่าใครตบเจ้าและเขาพูดหมิ่นประมาทแก่พระองค์หลายประการนะครับ ตำรวจพระวิหารนี่นะครับเป็น ทหารหน่วยที่มีความสามารถมากเลยนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยหมายว่าก่อนที่จะไปถึงบ้านมหาปุโรหิตสิ่งพระเยซูเจอคือการเยาะเย้ยเยาะเย้ยนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่า empire empiriso นะครับที่แปลว่าการเล่นเกม เล่นเกมให้สมบทบาทเพื่อเยาะเย้ยคนคนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะเกิดว่าทหารเล่นเกมว่าพระเยซูเป็นคนโดนพระเยซูขับผี แล้วก็แกล้งผีออกต่อหน้าพระเยซู นะครับหรือว่าพระเยซูอาจจะแกล้งล้มลงด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูแกล้งเป็นคนตาบอด แล้วมาเจอต่อหน้าพระเยซูเล่นบทบาทแล้วก็รักษาแล้วก็หายบอดแล้วหายบอดแล้วหายบอดแล้วนี่นะครับ เป็นการเยาะเย้ยพระเยซูอย่างรุนแรงเป็นการสร้างบทบาทขึ้นมาเล่นเกมเยาะเย้ยพระเยซูในบทบาทต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เขาเยาะเย้ยด้วยการเล่นเกมเยาะเย้ยพระองค์นะครับเขาก็ทำการโบยตีในภาษาอังกฤษใช้คำว่า smote นะในภาษาอังกฤษใช้คำว่า smote แต่ตรงนี้ใช้คำว่า dero นะครับ dero เนี่ยเป็นการตีแบบป่าเถื่อนน่ากลัว อาจจะแปลได้ว่าการถลกหนัง จากเนื้อสัตว์หรือเนื้อมนุษย์นั่นเองแต่ว่าเขาใช้อุปกรณ์บางอย่างตีพระเยซูนะครับเป็นศัพท์ของการตีทาส หรือสิ่งที่เป็นเจ้าของหมายความว่าสิ่งที่พระเยซูโดนนะครับเจอตำรวจ ที่เป็นตำรวจพระวิหารที่โหดที่สุดเหมือนหน่วยซิลนี่นะครับ ตีแบบป่าเถื่อน คือเยาะเย้ยด้วยตลกและโบยตีคือตีแบบป่าเถื่อนจนหนังแทบจะหลุดออกจากออกจากเนื้อของพระองค์เลยหรือบางทีอาจจะมีเนื้อบางส่วนหลุดไปแล้วก็ได้นะครับเป็นการโบยตีที่การตีทาส ทหารพระวิหารทำร้ายพระเยซูอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็เพราะเขาเคยได้ยินว่าพระเยซูเป็นผู้พยากรณ์ก็เลยปิดตาลองทดสอบว่าพระองค์จะทายถูกไหมว่าเขาเป็นใครยังไม่พอนะครับตีเสร็จนะครับจะมีการตบพระพักตร์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า struck นะครับมาจากคำว่า pio แปลว่าการตีบางคนด้วยอาวุธที่อันตรายเหมือนลักษณะเหมือนการใช้เหล็กแทงเข้าไปในเนื้อของเหยื่อหรือการตีด้วยกำปั้นและมีความเจ็บปวดเหมือนโดนแมงป่องแทง แค่ขั้นแรกของการพาพระเยซูก่อนจะไปถึงยังไม่ถึงกางเขนเลยนี่นะครับพระเยซูโดนโบยตีจนเหมือนหนังจะหลุดแล้วก็โดนตบพระพักตร์ เหมือนกับโดนแมงป่องต่อยตีปิดตาและให้พระองค์ทายว่าเขาเป็นใครนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับพูดหมิ่นประมาทในภาษาเดิมแปลว่าการเป็นทหารที่เก่งฉกาจเรื่องการเยาะเย้ยเลยนะครับเยาะเย้ยด่าทอพระเยซูจนเจ็บปวดใจมากๆนะครับ และคนเหล่านี้คือคนที่พระเยซูมาเพื่อจะตายไถ่บาปเขานี่คือเหตุการณ์ที่พระเยซูโดนนะครับก่อนที่จะไปบ้านคายาฟาส หลังจากนั้นพระเยซูไปที่บ้านคายาฟาสนี่คือไฮไลท์นะครับ คายาฟาสหรือมหาปุโรหิตนะครับ ใน มัทธิวยี่สิบหกข้อที่หกสิบเจ็ดนี่นะครับบอกว่าพวกเขา ในในในภาษาไทยเนี่ยไม่ดีเลยนะฮะใช้คำว่าแล้วเขาถมน้ำลายไม่ใช่นะครับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า they แปลว่าพวกเขาหมายว่าไงครับในบ้านของมหาปุโรหิตนะครับไม่ได้มีแค่มหาปุโรหิตคนเดียวน่าจะมีกลุ่มพี่น้องสภาแซนเฮดรินทั้งหมดที่เป็นนักศาสนา โดยการประมาณการนะครับคนที่อยู่บ้านของคายาฟาสในมัทธิวยี่สิบหกน่าจะมีจำนวนประมาณหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนทำอะไรบ้างฟังดีนะครับคำแรกก็คือว่าถมน้ำลายรดหน้าพระพักตร์ของพระองค์ นะครับ คำว่าถมน้ำลายนะครับเป็นการแสดงความ ไม่เคารพที่สุดไม่ชอบดูถูกทำให้คนที่ถูกถมน้ำลายใส่หน้าเนี่ยอับอายอย่างมากที่สุดนะครับ โดยปริมาณผมจะเล่าภาพให้ท่านเห็นนะครับมันไม่ใช่เป็นการถุยน้ำลายแบบตุ้ย เล็กๆนี่นะครับ คนหนึ่งร้อยคนเรียงแถวกันนะครับทุกคนนี้นะครับพยายามสะสมน้ำลายอยู่ในปาก อาจจะขากเสลดออกมาเก็บเอาไว้ก็ได้ นะครับทั้งขากเสลดมาเก็บไว้ แล้วก็ปุ๋ยน้ำลายอมน้ำลายไว้ในปากจนเต็ม อย่างนี้นะครับ ทุกคนพยายามขยุกขยุยอยู่ในปากเพื่ออมมาให้ได้มากที่สุด และในธรรมเนียมยิวนี่นะครับถ้าเขาเกลียดชังใครนะครับเขาจะไปใกล้หน้าที่สุดนี้นะครับ แล้วเขาก็จะแบบ ผุยแรงๆผมไม่โดนหน้าเจมส์นะฮะผมจะแล้วก็จะผุยน้ำลายให้แรงที่สุดใกล้ที่สุดให้มันกระทบหน้ามากที่สุด และฟังดีนะครับน้ำลายของคนที่เข้าคิวกันหนึ่งร้อยคนคนท้ายๆคงมีปริมาณน้ำลายจำนวนมากจริงๆถมน้ำลายใส่หน้าพระเยซู อย่างแรงที่สุดเป็นการไม่ให้เกียรติที่สุด พี่น้องคิดดูนะครับพระเยซูนี่นะครับโดนถมน้ำลายใส่หน้าจากคนกว่าหนึ่งร้อยคน มันคือมันคือมหกรรมของความไร้มนุษยธรรมมากๆของนักศาสนาในสมัยนั้น อยู่ในโบสถ์อยู่ในวัดก็ทำตัวเป็นคนดี นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับแต่พอในลับหลังในบ้านคายาฟาสพอกลุ่มนี้รวมตัวกันทีไรนะครับ ถมน้ำลายใส่คนที่มีการเจิมถมน้ำลายใส่หน้าคน สะสมน้ำลายมาถุยใส่หน้าพระเยซูหน้าพระเยซูนะครับหัวพระเยซูหนวดพระเยซูหน้าพระเยซูอาจจะมีเสลดติดออกมาไหลเยิ้มลงมาจากน้ำลายคนหนึ่งร้อยคนไหลเยิ้มเต็มทั่วหัวพระเยซูไล่ลงมาที่เสื้อมาที่หนวดแล้วก็ไหลไปที่เสื้อของพระเยซู หลังจาก หนึ่งร้อยเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าของน้ำลายที่สะสมอยู่ในปากนะครับรวมขี้ฟันไปด้วย คนเหล่านี้นะครับหนึ่งร้อยคนนะครับต่อหน้าเป็นนักศาสนาผู้น่านับถือแต่ลับหลังทำเรื่องน่าขยะแขยงกับคนที่ไม่เคยทำลายเขาเลย หนึ่งร้อยคนนี้นะครับไล่เข้าไปถุยน้ำลายใส่หน้าพระเยซูคำต่อมานะครับ ในภาษาเดิมใช้คำว่า และตีพระองค์คำว่าตีพระองค์คำนี้ใช้คำว่าบัฟเฟต หรือคอลาพิพิโซเนี่ยนะครับแปลว่าการตีอย่างรุนแรงที่สุดด้วยกำปั้นกำปั้นนะครับ แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ถมน้ำลายใส่หน้าพระเยซูไม่พอนะครับคนพวกนี้ไปต่อแถวใหม่ แถวชกหน้าพระเยซู ทุกคนเจอหน้าพระเยซูนะครับแล้วก็ชกด้วยกำปั้นที่แรงที่สุดไปที่หน้าของพระองค์ อาจจะมีมุมกระแทกจมูกมุมกระแทกคางมุมต่อยไปที่เบ้าตาพระเยซูหนึ่งร้อยคนนะครับเกลียดชังพระเยซูโดยไม่มีสาเหตุไม่เคยทำอะไรยกเว้นรักษาโรคยกเว้นเทศนาสั่งสอนยกเว้นประกาศเรื่องราวพระเยซู ถ้าเป็นสมัยนี้พี่น้องจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าทำก็ทำโบสถ์เทศนาก็เทศนาพระเยซู พวกนักศาสนาเหล่านี้นะครับสะสมน้ำลายไว้ในปากมานานแล้วอยากจะด่าจะดูถูกแล้วมาพ่นน้ำลายใส่หน้าท่านตรงๆไม่พอนะครับมีโอกาสก็เอากำปั้นนะครับชกหน้าท่านอย่างรุนแรง ไปที่หน้าของพระเยซูนะครับ ยังไม่พอครับพอจบกระบวนการต่อยหน้านะครับ พระคัมภีร์บอกว่าแล้วคนอื่นก็เอาฝ่ามือตบพระองค์พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในคำว่าคำว่า smote หรือคำว่าตบในคำคาราพิโซนะครับแปลว่าการตบด้วยมืออย่างรุนแรง พี่น้องเคยเห็นเกมตบหน้ากันไหมครับ ตบด้วยความรุนแรงเอาฝ่ามือนี่นะครับ ง้างอย่างเต็มที่แล้วตบหน้าพระเยซูอย่างรุนแรงตบ ตบหนึ่งร้อยคนอาจจะคนหนึ่งแถมสองครั้งตบพระเยซูจนหน้าหันพระเยซูโดน ต่อยมาแล้วโดนเยาะเย้ยมาแล้วนะครับเนื้ออาจจะฉีกออกมาพระเยซูก่อนไปถึงบ้านคายาฟาสก็คงเละมากพอสมควรอยู่แล้วไปเจอนะพระเยซูนะครับเต็มทั้งตัวทั้งกายเป็นเหมือนสลาม เต็มไปด้วยน้ำลาย เหม็นหึ่งทั้งตัวโดนชกหน้าและโดนตบหน้า และแน่นอนครับคนพวกนี้มีเหตุที่จะเกลียดด้วยเพราะในกลุ่มนักศาสนานี้นะครับมีกลุ่มซาดูสีที่มีความเชื่อหลักศาสนศาสตร์ขัดแย้งกับพระเยซู ก็คือคนซาดูสีไม่เชื่อเรื่องการอัศจรรย์แล้วก็ถือว่า ทุกการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เดิมนั้นเป็นแค่นิทานเท่านั้นแต่พระเยซูกลับรักษาโรคคนตายฟื้น เรื่องที่พระเยซูเป็นเรื่องอัศจรรย์ทั้งสิ้นทั้งปวง พี่น้อง คนพวกนี้เกลียดพระเยซูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในจังหวะที่มาเจอต่อหน้าคงชกไปอย่างเต็มที่ไอเยซูที่แกมาทำสร้างเรื่องศาสนาศาสตร์ข้อเชื่อผิดๆที่มีการอัศจรรย์ตบหน้าพระเยซูด้วยความสะใจพี่น้องมือกว่าร้อยมือนะครับท่านโดนตบสองทีท่านก็สลบแล้วครับ คนพวกนี้เต็มไปด้วยความเกลียดชังอย่างเต็มที่น้ำลายใส่คนที่มีการเจิมอย่างพระเยซูชกไปที่หน้าพระเยซูอย่างมีคนที่มีการเจิมตบไปที่หน้าของพระเยซูคนที่มีการเจิม ยังไม่พอนะครับยังเอาอะไรครอบหน้าพระเยซูไม่เห็นแล้วก็ให้ทายสิว่าใครตบเจ้าแต่พี่น้องฟังดีนะครับ พระเยซูนะครับตอนที่อยู่ในสวนเกสเซมาเนนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับถูกเปโตรเอา เอามีดฟันที่หูขาด และพระเยซูนะครับก็รักษาหูของเขาด้วย จนหูเขาหายดีหูเขาขาดเขาประสบปัญหาอย่างหนักเขาเป็นคนที่ เป็นคนพิการไปแล้วนะครับแต่พระเยซูทำการรักษาให้เขาเขาชื่อมาลคัส มาลคัสเป็นผู้ช่วยของ มหาปุโรหิตใหญ่คือคายาฟาสพี่น้องฟังดีนะครับ พวกเขาเหล่านั้นที่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ในพระธรรมมัทธิวนี้นะครับ ต้องมี มาลคัสร่วมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนผู้ชายคนนี้อยู่ในมัทธิวยี่สิบหกข้อหกสิบเจ็ดแน่นอนผู้ชายคนนี้คือมาลคัสเพราะเขาเป็นผู้ช่วยของมหาปุโรหิตในสมัยนั้น หมายความว่ายังไงครับ มาลคัสนะครับ เป็นคนที่เพิ่งถูกพระเยซูรักษาโรคให้หายจากการหูขาด แต่พระเยซูแต่มาลคัสก็เข้าแถว ร่วมที่จะถมน้ำลายใส่หน้าพระเยซู ต่อยพระเยซูและตบหน้าพระเยซูด้วย พี่น้องฟังดีนะครับ ประสบการณ์แบบนี้นะครับเป็นประสบการณ์การถูกถมน้ำลายใส่เป็นหนึ่งในประสบการณ์ของการเดินไปที่กางเขน พี่น้องการที่พระคัมภีร์บอกว่าแบกกางเขนของตนตามมาพี่น้องฟังดีนะครับผมหนุนน้ำใจท่านจริงๆนะครับอย่าเป็นคริสเตียนต่อแตก พี่น้องเรื่องอะไรนะครับที่เราต้องเพื่อพระเยซูนะครับฟังดีนะครับที่ท่าน ผมฟังดีนะท่านมานี่ผมก็ดีใจเลยนะผมไม่ได้มีประเด็นอะไรอย่าเข้าใจผิดนะครับ แต่ไหนๆจะตามพระเยซูแล้วนะครับ แบกกางเขนตามลงมาด้วย อย่าให้แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเช่น มีปัญหาเลยนิดๆหน่อยๆนะครับแมวที่บ้านท้องเสีย ท่านก็ไม่มาโบสถ์แล้วอย่างนี้นะครับ หรือว่า อะไรเล็กๆน้อยๆที่มันยังไม่ถึงขั้นที่เขาเรียกว่าต้องแบกกางเขนเลยนี่นะครับท่านก็แทบจะทิ้งพระเยซูไปอยู่แล้ว พี่น้อง ท่านจะไม่มีทางมีประสบการณ์ร่วมกับพระเยซูได้เลยถ้าท่านไม่ไปอยู่ในระดับที่เหมาะสมควรจะรับบททดสอบแบบนี้พระเยซูนะครับไม่ต้องการจะไม่ไม่อยากมารับบททดสอบโดนถมพี่น้องใครจะโดนโทษนะครับนี่โดนต่อย โดนตบโดนเยาะเย้ย เพื่ออะไรไหมครับเพื่อคนบาปอย่างท่านไง ท่านเอาเวลาไปทำอะไรกัน พระเยซูโดนอย่างเงี้ย เพื่ออะไรรู้ไหมครับ จะช่วยท่านไง พี่น้องเอเมนไหม ถ้าวันหนึ่งท่านมีประสบการณ์นะครับที่ท่านทำดีกับคนที่ทำชั่วกับท่านนะครับคนบางคนนี่นะครับอาจจะดูเหมือนเป็นคริสเตียนนะครับแต่บางคนก็เป็นกลุ่มนักศาสนา สนใจแค่เหมือนซาดูสีสนแค่หลักข้อเชื่อแล้วเกลียดคนที่หลักข้อเชื่อไม่เหมือนกันบางทีบางคนก็เป็นแค่นักศาสนาที่พร้อมจะทำร้ายคนใครก็ได้ที่ทำทำดีเพื่อพระเยซูถึงแม้จะดูเหมือนขัดแย้งเหมือนกับขัดผลประโยชน์เรื่องนะครับถมน้ำลายใส่ท่านด่าท่านว่าเป็นคนขี้โกงด่าท่านว่าเป็นคนไม่เอาเรื่องเป็นคนเห็นแก่เงินด่าท่านสารพัดลุงตุงนางมีใส่ร้ายท่านท่านเคยทำดีกับเขานะครับเคยเลี้ยงข้าวเขาผมเจอเคยเจอหลายคนเลยนะครับผมเคยเลี้ยงข้าวเขาเรื่องเดียวที่ผมเคยกระทำกับเขาคือผมเคยพาเขาไปเลี้ยงข้าวแค่นั้น ผมเคยช่วยทำงานเขาผมไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับเขาที่นับได้เลยผมไม่เคยไป ไปโกงเงินเขาผมไม่เคยไปทำอะไรไม่ดีกับผมจะทำแต่ดีกับเขาแต่พอถึงเวลานะครับบางเรื่องนี้ครับที่มันดูเหมือนกับขัดแย้งกับสิ่งที่เขาโอเคนี่นะครับเขาก็ถมน้ำลายใส่หน้าผม เขาสะสมน้ำลายมาเต็มปากเลยสะสมอยู่ที่บ้าน ขากเสลดใส่ไปด้วยเพื่อความสะใจพอมาถึงหน้าใกล้ๆนะครับ บ้วนใส่หน้าท่านอย่างเต็มที่น้ำลายความสกปรกความโสมมก็เต็มหน้าท่านทั้งที่ท่านนั้นเป็นคนที่ไม่ได้มีความผิดอย่างนั้นเลย พี่น้องถ้าท่านอยู่ในเลเวลที่ไม่ควรจะถูกถมน้ำลายใส่นะครับท่านเป็นคริสเตียนที่ยังไม่ติดตามพระเจ้าจริงๆผมหนุนน้ำใจนะครับ คงไม่ได้บอกว่ากันเราแต่ผมหนุนน้ำใจนะครับเลิกได้แล้ว กี่ปีแล้วที่ติดตามพระเยซูและท่านกลายเป็นแค่คนที่ถูกละเลยถ้าใครจะทดสอบใครนะครับคนนี้ข้ามไปเหอะไม่ต้องทดสอบรับประกันเลยว่ายังไงก็ไม่รอด ท่านไม่อยู่ในระดับที่คู่ควรจะแบกกางเขนพี่น้องถ้าท่านเป็นคนที่จริงจังจริงจังนะครับผมรับประกันมีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับติดตามเป็นผู้เชื่อใหม่ติดตามพระเจ้าจริงจัง อยู่ดีก็โดนที่บ้านข่มเหงผมบอกพี่มาถูกทางแล้ว พี่นี่แหละมีประสบการณ์ร่วมอยู่ดี มีสามีจะเอาปังตอมาบอกเอาไปเด็ดเดี๋ยวกูจะดูดูแล้วกันว่าปังตอกับพระเยซูใครจะเจ๋งกว่ากันผมก็บอกว่าเขาทำดีไปเรื่อยๆทำให้ไม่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 ชนนะครับก็แบบ พยายามเขาก็พยายามมาคริสตจักรมากเลยผมอยากหนุนน้ำใจจริงๆนะครับประสบการณ์แบบนี้นะครับคู่ควรกับคนที่ติดตามพระเจ้าจริงจังเท่านั้น พี่น้องเอเมนไหมครับประสบการณ์ที่โดนคนถมน้ำลายใส่หลายครั้งนะครับ ล่าสุดนะครับภรรยาผมเขาก็ โอนเงินไปให้ งานบางอย่างนะครับที่ดูเหมือนกับเคยอาจจะเคยทำร้าย เอาง่ายๆคือแบบใส่ความผมกับภรรยานี่นะครับ อย่างรุนแรงมากเลยนะครับ พระเจ้าก็เร้าใจว่า ให้ peace offering ก็คือแบบเหมือนกับให้ไปเพื่อจะบอกว่าเราเราอะเรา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 ให้อภัยเรารักเขานะถึงแม้ว่าจะเคยทำอะไรกับเราก็ตาม พี่น้องท่านอาจจะเคยเจอคนที่ท่านไปรักษาโรคบางคนนี้นะครับอยู่ในโบสถ์นี่นะครับ สมมุติท่านอาจจะเคยให้เลี้ยงข้าวเขาเคยให้เงินยืมช่วยเขานี่นะครับอยู่ดีๆนะครับเขาก็ไปเข้าร่วมเป็นเมาคัสอยู่ในกลุ่มคนพวกนี้ถึงเวลามีใครมาด่าท่านนะครับไปรวมกลุ่มนินทาท่านอีก พี่น้องเรื่องอย่างนี้นะครับเขาเรียกประสบการณ์ที่กางเขน มันเป็นประสบการณ์ปกติที่พระเยซูเคยเจอ พี่น้องถ้าท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้นะไม่ต้องต่อแต่เป็นเรื่องดี เรามาถูกทาง พี่น้องถ้าท่านเป็นคริสเตียนนะครับสบายๆไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านเลยนะครับผมบอกท่านอาจจะไปผิดทางก็ได้หรือไม่ท่านก็อาจจะดำเนินชีวิตไม่ได้จริงจังมากพอที่จะมีปัญหาแบบนี้เพราะว่าแค่เรื่องปกติท่านก็ยังไม่เลือกพระเจ้าอยู่แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ต้องถามถึงไม่มีทางแน่ๆประสบการณ์แบบนี้นะครับประสบการณ์ของมาลคัสที่เพิ่งหายโรคจากการที่พระเยซูนะครับต่อหูให้นะครับ เขาก็ตัดสินใจที่จะแบบเข้าร่วมกลุ่มและทำลายท่านอีกกัน นี่คือราคาที่พระเยซูต้องจ่ายพระเยซูรู้ว่ามันไม่ใช่แค่พระคัมภีร์บอกว่าแล้วเขาถมน้ำลายรดพระพักตร์ของพระองค์ไม่ใช่คนเดียวนะฮะ ร้อยกว่าคนนี้นะครับเข้าแถวกันถมน้ำลายใส่หน้าพระเยซู ต่อยพระเยซูตบพระเยซู และเยาะเย้ยพระเยซู สิ่งที่พระเยซูรับพวกนี้นะครับก็เพื่อท่าน พี่น้องจะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับ ให้ให้สติสัมปชัญญะท่านมันกลับมาสักนิดนึงแล้วก็คิดไปว่า เลิกเถอะ อย่าทำนิสัยแบบนี้ พระเยซูโดนแบบนี้เพื่อจะช่วยเหลือท่านให้รอดเลิกเป็นคริสเตียนตามใจตัวเองเป็นคริสเตียน เป่าเป้ เด็กน้อย เป็นคริสเตียนเด็กน้อยเป็นคริสเตียน เป็นคริสเตียนเหมือนนักศาสนา นินทาคนนู้นพูดคนนั้นพูดคนนี้นี่นะครับ หรือว่า พระคัมภีร์สั่งอะไรท่านนะครับคนบางประเภทนี้นะครับ พี่น้องฟังดีนะครับประสบการณ์หนึ่งที่ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับบางคนนี้นะครับ เป็นนักศาสนาที่ไงนะครับ อาจจะไม่ได้ดูถูกพระเยซูในสมัยนี้นะครับแต่ดูถูกพระวิญญาณ คนบางคนนี้นะครับ ผมเคยฟังประสบการณ์ที่ แฟนคุณนิวนะครับ บอกว่าไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็เยาะเย้ยว่าอารมณ์ให้ดูซิลมให้ดูซิ ผมก็โอ้อดทนมากเลยผมว่าดอกเตอร์อดทนมากเลยนะครับที่ต้องมีคนมาเยาะเย้ยว่า ล้มซิล้มซิไปเชื่อไฟใช่ไหมลองล้มให้ฉันดูซิ พี่น้องผมถามจริงๆนะฮะ คนมาดูถูกสมมติมีคนมาดูถูกดอกเตอร์ป๊อป อย่างนี้กับนิวเนี่ยครับบอกว่า นู่นนี่นั่นนะครับผมถามจริงนิวจะไปคบเขาอีกไหมครับ สมมติมีคนมาด่าสามีเราขนาดเนี้ย แล้วก็บอกเฮ้ยนิวไปกินข้าวกัน เฮ้ยเป็นเพื่อนสนิทกันคบกันตั้งสิบกว่าปี นิวจะคบไหมฮะ ไม่คบจริงไหม เพราะเพราะอะไรฮะ จริงแหละโอ้ยไม่เป็นไรหรอกคบกันเถอะเพื่อนกัน พี่น้องฟังดีนะครับบางคนนะครับที่เขา วันนั้นพระวิญญาณสอนผมอันนึงนะครับมันมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อ Green Book นะครับ Green Book เป็นหนังเป็นภาพยนตร์ที่คนดำนะครับเป็นนักเปียโนระดับประเทศนี่นะครับถูกเชิญไปเล่นสถานที่สำคัญคือเล่นเก่งระดับโลก อเมริกาที่ต้องรู้จักทุกคนเป็นออกเทปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับจะไปที่ไหนเนี่ยก็เลยจ้างคนขาวขับรถไปส่ง แต่ที่สำคัญคือมีการเหยียดผิวเยอะมากเขามีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Green Book จะบันทึกว่าที่นี่คนดำพักไม่ได้ที่โรงแรมที่ไปพักแต่ละอันนะครับเป็นโรงแรมเก่าๆเน่าๆหมดเลยมีเฉพาะคนดำอยู่เพราะว่าถ้าออกไปนอกพื้นที่ที่คนดำอยู่นะครับจะโดนทำร้ายร่างกาย ผู้ชายคนนี้นะครับไปแล้วเคยแอบไปพักบางที่นี่นะครับคนเกลียดชังมากเลยนะครับก็ทุบเขาเกือบตาย พี่น้องฟังดีๆนะครับเงินก็พระเจ้าพระวิญญาณนี้นะครับพระองค์นะครับมีกรีนบุ๊กเหมือนกัน ที่นี่คนนี้ชอบดูถูกการงานของเรา บางทีไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรล้มๆนอนๆเลยครับผมถามบางทีเขาก็ไม่มีความเข้าใจนะครับ แล้วเขาก็ดูถูกเรื่องพวกนี้นะครับผมไม่ได้โกรธเขานะครับแต่หลายครั้งพระเจ้านะครับบันทึกไว้แล้วว่าที่นี่ Green Book บันทึกไว้ว่าไม่ไป คนบางคนนะครับที่ดูถูกพระวิญญาณนะครับคิดว่าเรื่องประสบการณ์ในพระวิญญาณเป็นเรื่องตลกนี่นะครับ ผมก็หนุนน้ำใจท่านนะครับก็ ก็คงเป็นคำถามที่เหมือนผมถามถามคุณนิวนะครับว่าถ้ามีเพื่อนมาดูถูกสามีคุณนิวคุณนิวอยากจะคบเขาอยู่ไหม คำตอบก็คือไม่ เช่นเดียวกันพี่น้อง ทำอะไรนี้นะครับพาตัวท่านไปนี่นะครับท่านถามคนที่อยู่ข้างในท่านนิดนึงว่าเขาอยากไปไหม พี่น้องเข้าใจไหมฮะ ถามคนข้างในนิดนึงว่าเขาอยากไปกับท่านไหมหรือว่าบางคนที่เขาดูถูกพระวิญญาณมากๆนะครับท่านไปคบกับเขาไปหลายครั้งนะครับท่านทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียใจไง หรือว่าบางคนนี่นะครับชอบไปไปอยู่กับคนที่ชอบนินทาคนอื่น ไปถึงทีไรนะครับก็เมาส์มอยเรื่อง ผู้นำท่านเมาส์มอย คนนู้นคนนี้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วท่านก็ชอบอาหารขนมหวานเนี่ยมาเป็นกล่องๆเลย มีเค้กอยู่ข้างหน้าก็พุ่งเข้าไปกินการนินทาคือขนมหวานท่านก็ไปคบกับคนที่ชอบนินทา บางเรื่องท่านถามพระวิญญาณไหมว่าพระวิญญาณชอบไหม ท่านข่มขืนใจพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาพระวิญญาณก็เลยไม่แตะท่านไง เพราะท่านนะไม่เคยแคร์ความรู้สึกพระวิญญาณแม้แต่ครั้งเดียว พี่น้องเข้าใจไหมฮะ หลายคนเหมือนเหมือนคนท่านบางคนฟังเรื่องนี้อย่างพี่ซาร่าฟังแล้วยังร้องไห้เลยว่าทำไมพระเยซูทุกข์ทรมานขนาดนี้ พี่น้องเข้าใจไหมฮะแล้วพี่น้องฟังดีนะครับแล้วแล้วหลายคนนี้นะครับ ดูหมิ่นพระวิญญาณแบบนี้เลย มันก็แค่เชื่อไม่เหมือนกันทำไมต้องว่ากันด้วย พี่น้องเข้าใจไหมครับก็แค่เราก็แค่มีหลักข้อเชื่อก็เชื่อพระเยซูเหมือนกัน หรือว่าท่านเชื่อเรื่องไฟหรือท่านไปดูถูก อ่า domination อื่นนู่นนี่นะครับพระเจ้าก็ไม่พอพระทัยเช่นเดียวกัน พี่น้องเอเมนไหมครับหลายครั้งท่านท่านไม่เคยแคร์ความรู้สึกพระวิญญาณไงพระวิญญาณก็เลยไม่อยากอยู่ใกล้ท่านเพราะท่านชอบทำร้ายจิตใจพระองค์ ก็ไม่ต่างกับที่พระเยซูโดนเนี่ยพระเยซูอาจจะไม่ได้โดนแค่พระวิญญาณจะไม่ได้โดนแค่ร้อยคนนะฮะพระวิญญาณโดนเป็นหมื่นเลย โอ้ยประสบการณ์แบบนี้ผีเข้า เหมือนตอนไหนฮะก็เหมือนตอนพระเยซูขับผีไงก็บอกว่านายผีขับผี พี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องต้องแคร์ความรู้สึกพระวิญญาณจริงๆนะครับ อย่าหลายคนถ่มน้ำลายไม่ใช่แค่พระเยซูนะครับสมัยปัจจุบันบางคนก็ถ่มน้ำลายใส่พระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน พี่น้องเอเมนไหมครับ จบฮะ